วันนี้ไปไหนกันอ่ะ
วันนี้ไปไหนเหรอ
เออ
พูดไม่เรียกไม่ค่อยถูกอ่ะเขาบอกอะไรวะ เขาอีโลโคะ เขาบอกเขาอีโลโคะอะไรนะตำบลโป่งน้ำร้อนอ่ะอำเภอทับลานกำแพงเพชร
ไปทำอะไรกัน
เอาของมาให้เด็กๆเขาขอมาแต่มากันไม่กี่คนหรอกมากันแค่ 7-8 คน สัมภาษณ์อะไร
นี่นะคะ คือบรรยากาศที่เรากำลังจะขึ้นไปที่เขาแล้วเรากำลังจะเอาพิซซ่า และขนมแล้วก็ของเล่นไปให้เด็กๆบนเขานะคะ ดูตา <laughs> ตาผู้เสียสละ <laughs> ห้อยอยู่เป็นตอนนี้ตาสภาพเหมือนอะไรรู้ไหม อะไรสักอย่างอะ
ก็สั้น
ถึงแม้แบบว่าบรรยากาศตอนนี้เหมือนสภาพเราจะนั่งกันลำบากมากเลยนะคะแต่เราจะรู้สึกตื่นเต้นกว่าที่เรา
เรารู้สึกดีใจ
อันนี้อีกใช่รู้สึกดีใจ
เมื่อกี้อยู่ข้างล่างเราออกมาตอนเช้าเราก็ยังไม่หนาวนะ
อ๋อตอนนี้อากาศตรงเนี้ยแจ้งได้เลยว่าไม่หนาวนะคะตอนนี้
มันก็เป็นภาคเหนือตอนล่างไปกำแพงเพชรอะ
ไม่หนาว
แต่มันยังอากาศมันไม่หนาวเนาะ
นี่มีขนมด้วยมีของเล่นเยอะแยะเลย
ตอนนี้มันจะหนาว
แล้วก็มีพิซซ่าด้วยขนมข้างหลังก็มีอีก เดี๋ยวเราไปดูตอนถึง
เหียคุ้งอะไรบอกให้ใส่แขนยาวเนี่ย
อันนี้กันนะคะว่า
เหงื่อแตกเลยเนี่ย
<laughs> ร้อนมากใช่ไหมพี่แว่น
มันบอกว่าหน้าหนาวไง
บรรยากาศตอนนี้ร้อนใช่ไหมคะพี่
ไหนบอกภาคเหนือตอนล่างไง
ก็เหนือไง
นี่มันเดือนพฤศจิกนะ
ใช่ไง
แม่งกูนึกว่าเมษา
โอ้ใจเย็นๆนะ ตอนนี้เรามาถึง รู้สึกว่าจะเป็นร้านกาแฟนะคะพี่แว่นเรามาถึงตรงไหนแล้วตอนนี้
แวะกินกาแฟ นายกอบต เขาบอกให้เชิญมาทานกาแฟกันก่อน นี่ไงกาแฟต้นตำรับโละโคะมันตรงกับที่เราจะไปเลยเห็นไหมเนี่ย
ใช่ แล้ววันนี้ทานเมนูอะไรกันบ้างคะ
เอาก็บนอุทยานเขาปลูกกาแฟ
บนอุทยานปลูกกาแฟ
อ๋อ อันนี้คือรู้สึกว่าเมื่อกี้จะเห็นเป็นโรงคั่วด้วย
อ๋อเขา สั่งไว้แล้วเขาให้เราแวะรับแล้วก็ไปทานระหว่างทางเลยเดี๋ยวไม่ทัน้เวลา
โอ ดีจังเลยวันนี้ใครเป็นผู้สนับสนุนคะเนี่ย
นายกอบต เนี่ย
รับขึ้นรถเลยแล้วก็รอรับบน
นี่เลย
มาเร็วมาเร็ว
อยากรู้ยืนเนี่ยยืนแล้วก็ยืน
ขอขอบพระคุณนะคะ
ใช่
ตาก
อันนี้นะคะคือผู้สนับสนุน
ท่านนายกอบตเพชรชมพู
ได้ท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาบนถนนเส้นนี้นะคะ สามารถแวะทานกาแฟตรงนี้ได้นะคะอันนี้นายกอบตท่านใจดีมากนะคะวันนี้เป็นสปอนเซอร์ให้เราเป็นผู้สนับสนุนกาแฟและชาเขียวปั่นอร่อยๆให้เรานะคะ
อันนี้ด้วยเหรอ อ๋อนี่เขาวางโชว์นะอย่าไปหยิบของเขา
ขอบคุณค่ะ
เวรกรรมแล้วไงไปเอา
นี้เรามาถึงตรงที่เราจะ เปลี่ยนเป็นรถโฟร์วีลเพื่อที่จะขึ้นไปบนเขาแล้วนะคะ
อันนี้คือเราต้องรอรถยกสูงใช่ไหม อ๋อเปลี่ยนเป็นคันนี้ไปรถตู้ไปไม่ได้
ก็เอาตู้ออก
เอาตู้ออก
ใช่
5 บาท 10 บาทแม่งก็จะเล่น
ก็พูด
ครับตอนนี้เราก็ ต้องมีการ ขนย้ายสิ่งของนะครับเพราะว่า รถตู้ไม่สามารถขึ้นได้นะครับเพราะว่าเส้นทางค่อนข้างจะ มีหลุมบ่อนะครับ ก็จะเปลี่ยนจากรถตู้เป็นรถกระบะเนาะ นี่แล้วก็เคลื่อนย้ายพิซซ่าลงจากรถ แล้วสิ่งของ เพื่อจะถ่ายรถ นะครับ ไปเป็นรถกระบะจากรถตู้เนาะ นี่เป็นของเล่นเด็กๆนะครับ ก็มีเสื้อกันหนาวนะครับ ตอนนี้ แล้วก็มีพวกขนมห่อทั้งหลายนะครับเพื่อจะไว้ให้เด็กๆ เอ้ยอมยิ้มพ่อมาแจกเด็ก เดี๋ยวเราเดินทางกันเลย
พ่อคือผู้คิด และผู้สร้างสรรค์ หลักนำใจ เพื่อใช้ชีวิต ให้เรารู้พอเพียงให้เรารู้ถูกผิด ตามเส้นทางชีวิตของพ่อ เส้นทางเดินนี้ที่พ่อก้าวไป พ่อกลุยทางไว้ให้กับเรา ตามรอยพ่อนำไป จะพ้นทุกบรรเทา ตามรอยพ่อเถิดเราจะได้ดี รอยทางที่พ่อสร้างไว้ ดังคำสอนให้เราได้รู้ ถ้าทุกคน รวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่งใหญ่
ดูโรงเรียนเขานะ น้องๆเขาน่ารักนะ ชื่อโรงเรียนบ้านโลโกถ้าใครจะมาบริจาคของอ่ะ ในช่วงวันศุกร์อ่ะ น้องๆจะใส่ชุดชนเผ่านะน้องๆเป็นม้งนะส่วนใหญ่ เนี่ย นี่นักเรียนตรงนี้น้องๆจะใส่ชุดพละ
ได้ยินคุณครูบอกว่าจะใส่ชุดชนเผ่าทุกวันศุกร์
ใช่ทุกวันศุกร์
ใช่ อันนี้ก็จะมีน้ำชามาด้วย อันนี้มีชานมชาเขียวโกโก้มีเยอะเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้มาจากที่ไหนกันคะเนี่ย
จากร้านกาแฟโลโก้
<laughs> เห็นมีชาเขียวชานมมาด้วย อันนี้เอามาให้เด็กๆทานกันเลยใช่ไหมคะ โอเค นี่ค่ะ ฝากร้านกาแฟนี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดมาแถวโลโคนะคะ แวะชิมแวะทานก็ได้เพราะว่าเมื่อเช้านี้แอดก็แวะทานแล้วอร่อยมากจริงๆค่ะตัวนี้
ฝากร้านน้ำส้มด้วยนะ
ฝากร้านน้ำส้มด้วยนะคะ อันนี้นะคะ วันนี้เรามีน้ำส้มเกล็ดหิมะ ขึ้นมาให้เด็กๆ คือขึ้นมา คนขับรถเราต้องขอบคุณคนขับรถพาขึ้นมาด้วยนะคะ เพราะว่าชำนาญเส้นทางมากเลย ขึ้นมาน้ำส้มยังเป็นเกล็ดหิมะอยู่เลยเนาะ
ชิมได้นะคะ
อันนี้เราต้องไม่พลาดนะคะ แต่
ที่นี่เป็นหญิงแกร่งค่ะ
อ๋อใช่ เพราะว่าเมื่อกี้ที่เห็นผ่านขึ้นมาก็มีแต่ผู้หญิงขับรถ ใช่ ผู้หญิงน่ารักมากเลย แล้วก็เป็นผู้นำได้ดีมากเลยค่ะที่นี่ อันนี้แล้วก็ดูเด็กๆนะคะ ที่นี่เด็กๆค่อนข้างจะเรียบร้อยนะคะ ใช่ อันนี้น่ารักมากเลยตัวเล็กๆทั้งนั้นเลย
ขออนุญาตนะครับ1 2 3 1 2
ครับอันนี้ให้โรงเรียนนะ เดี๋ยวเอาไว้นี่รวมไว้นี่ แต่น้ำ ครับ เอาครับอันนี้เลยอันนี้เชิญเลยให้ อาจารย์แจกเลยครับ
เนี่ยครับ เนี่ยครับ
เจ้าภาพจะแจกเองไหม
อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรวมในงานนะครับ ก็เราก็ทำพิธี รับมอบนะครับ จนเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาดูของนะครับ ก็มีพิซซ่านะครับขนม นะครับ
ถอดแมส 1 2 3
ไม่ยอมไปเลย
ว่าจะให้เอาเลยครับเอาเลยครับ ครับ
คนดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง นะครับ โรงเรียนนี้มีนักเรียน
มาเลยครับมาเลยมาเข้ามาเอาของเล่นไง
สายลมหนาวพัดโบกโบยปลิวดูแล้วสวยใสใสเย็นลมเย็นไหวไหวสวยงาม บ้านอยู่ไกลธุรากันด้านโรงเรียนอยู่หลังเขามีแต่เราพวกเราไม่มีใคร ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่มคลุม กาย โรงเรียนมีครูหนึ่งคนครูผู้เสียสละตนอดทนอยู่ห่างไกลความสบาย ใช่เจ้าวอนให้เห็นใจความสำนึกต่อเพื่อนไทยไทยกับไทยใหญ่แตกต่างกัน โรงเรียนของหนู อยู่ไกลไกลไกลอยากให้คุณหันมอง โรงเรียนของหนู ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่มคลุม กาย โรงเรียนมีครูหนึ่งคนครูผู้เสียสละตนอดทนอยู่ห่างไกลความสบาย ใช่จะวอนให้เห็นใจความสำนึกต่อเพื่อนไทยไทยกับไทยใหญ่แตกต่างกัน โรงเรียนของหนู อยู่ไกลไกลไกลอยากให้ คุณหันมอง โรงเรียนของหนู
พ่อคือผู้คิด และผู้สร้างสรรค์ หลักนำใจ เพื่อใช้ชีวิต ให้เรารู้พอเพียงให้เรารู้ถูกผิด ตามเส้นทางชีวิตของพ่อ เส้นทางเดินนี้ที่พ่อก้าวไป พ่อกลุยทางไว้ให้กับเรา ตามรอยพ่อนำไป จะพ้นทุกบรรเทา ตามรอยพ่อเถิดเราจะได้ดี รอยทางที่พ่อสร้างไว้ ดังคำสอนให้เราได้รู้ ถ้าทุกคน รวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ใครก็ตามจะมาแยกเราไม่มี รอยทางที่พอสร้างสรรค์ มุ่งสู่ฝันคืนวันสดใส บ้านของเราจะร่มเย็นและมั่นคงเสมอไป ต่างคนจงรู้พอเพียงต่างคนเพียงเข้าใจ จะสุขกายและใจจนเพียงพอ เส้นทางเดินนี้ ที่พ่อก้าวไป พ่อกลุยทางไว้ให้กับเรา ตามรอยพ่อนำไป จะพ้นทุกบรรเทา ตามรอยพ่อเถิดเราจะได้ดี รอยทางที่พ่อสร้างไว้ ดังคำสอนให้เราได้รู้ ถ้าทุกคน รวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ใครก็ตามจะมา
2 3ครับ
มี รอยทางที่พ่อสร้างสรรค์ มุ่งสู่ฝันคืนวันสดใส บ้านของเราจะร่มเย็นและมั่นคงเสมอไป ต่างคนจงรู้พอเพียงต่างคนเพียงเข้าใจ